สำหรับโครงการเครื่องช่วยฟังสภากาชาดไทยเพื่อผู้ด้อยโอกาส หลักเกณฑ์เราสามารถมอบเครื่องช่วยฟังให้คนที่สูญเสียการได้ยิน ที่ ระดับปานกลางขึ้นไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้พิการทางการได้ยินก็ได้ เสียข้างเดียวก็ได้ แต่เป็นกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเขายังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะจดทะเบียนเป็นผู้พิการ แล้วก็ได้รับเครื่องช่วยฟัง กลุ่มนี้ก็คือ ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่สามารถที่จะได้รับเครื่องจากภาครัฐได้เลย ถึงว่าเราพิจารณา ในเรื่องของ เศรษฐฐานะของคนไข้ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการเข้าถึงเครื่องช่วยฟังของคนไข้ร่วมด้วย หรือว่าเป็นกลุ่มคนพิการซ้ำซ้อน ซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของการเป็นกลุ่มเปราะบาง ในข้อบ่งชี้ของสภากาชาดไทยร่วมด้วยค่ะ